ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม นี่เราก็มาดูการทำงานของเราต่อนะครับ ฝา ด้านล่างเราก็ใส่ ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลืออยู่ตรงที่ เดินสายไฟนะครับ เราเรายังไม่ได้ใส่นะครับผม แล้วเราก็ขึ้นมาทำด้านบนต่อนะครับ ทำ ทำ รั้ว กันตกนะครับผม นี่อากาศร้อนมากนะครับ ด้านบนไม่มีหลังคานะครับ เราเลยทำหลังคาสำรองนะครับ กันแดดนะครับผม เพราะอากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็ห้าโมงเย็นแล้วก็ยัง แดดจัดอยู่นะครับผม นี่เราใส่ไป สามช่องแล้วครับ ช่องที่สี่ยังไม่เสร็จนะครับ พอดี พี่ตั้มมาให้ใส่ ตรงบันไดก่อนนะครับ ทำมันทำตรงบันไดก่อน แล้วก็ยังเราจับบันไดนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ พอมี พี่ๆยูทูบเบอร์เพิ่นแก ขึ้นมาถ่ายวิวด้านบนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตกนะครับ ก็เลย จะทำก่อนนะครับผมพอมีหลายท่านนะครับขึ้นมาชมวิวด้านบนนะครับเพราะว่าตอนเย็นนะครับ อากาศ เย็นๆวิวด้านบนนี่สวยนะครับผม มันจะอยู่หน้าลานองค์ปู่เลยนะครับ จะมองเห็นหมดนะครับภูเขาแต่ละลูกละลูกนะครับผม ผมก็ขอฝากช่องช่างทัศน์แฟมิลี่ด้วยนะครับ ก็ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องช่างทัศน์แฟมิลี่นะครับ ตามก็ไปทำกำแพงต่อนะครับ มาดูงานเมื่อกี้นะครับ แกก็มาสั่งงาน ต่ออีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็เร่งมากไม่ได้นะครับ มันร้อนนะครับ ต้องอากาศเย็นๆนะตอนประมาณหกโมงนะครับ ตอนหกโมงเย็นอากาศมันก็เริ่มเย็นนะครับ แล้วก็ทำงานได้เต็มที่หน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศยังร้อน เดี๋ยวตากแดดมากเดี๋ยวเป็นไข้นะครับ ช่างซุนก็ปวดหัวนะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มาทำงานนะครับ ช่างซุนลาครับ ก็เหลือสามคนนะครับ พี่ตั้มทำกำแพงคนเดียวนะครับ ผมก็ทำกับพี่เสือนะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูการทำงานไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ
ตกไปเลย นี่นะ นะเพื่อน
นี่ ไปซื้อข้าวของ
อยาก
เขา เข้าแล้วขำมองขำเฮา เขาเยอะเข้าดึกๆมา ตัวเลขตัวเลขก็มีเยอะได้ป่ะนี่ อืม ดึกๆมาอีกแล้ว
ดีแต่งานขึ้น ขึ้นคือกัน
แม่ เล็กเล็กเจ้าซื้อทึกอีบ่ บอกเจ้าซื้อทึกอีบ่
เออ
เล็กเขาตัดแนว
เออ
เอาแล้วตัวยาวไปซื้อละก็ มันพอดีอยู่ได้หัว
จะโต๊ะมันตาย
ฮะ
สองสามสี่ห้านี่
เอายานเจ้า เอาตัว หันไปซื้อมากว้างนะ
เดี๋ยวเลย
ยามได้ตัวสั้นอยู่ได้ มันมีสั้นอยู่ได้ลีกนะ
แม่นติ ตัวตัวตัวแรกมันเสือจากฟิตอยู่
ละเจ้าจะจับซื้อพินันมา
อย่ามันแล้ว
ไม่จะซื้อเอาตัวสั้นไปซื้อปัญหาว่าห้าง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องช่างทัศน์ แฟมิลี่ นะครับผม ผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่างทัศน์ แฟมิลี่ ครับผม สวัสดีครับผม